ก็ประมาณ หมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น นะครับ ลองดูเครื่องนี้ดู ผมมองว่าเครื่องนี้มันเป็น ซี พี ยู ที่แรงแล้วก็การ์ดจอเนี่ยมันก็โอเค มันก็ไม่ได้แย่ความแรงเนี่ย ถ้าไม่นับ ดี แอล เอส เอส ไม่นับ Ray Tracing เนี่ย มันก็น้องๆ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ เลย แล้วที่สำคัญที่สุดคือ หมื่นเก้าพัน เนี่ย มันเป็นของใหม่ทั้งหมดประกันเต็ม สาม ปี ซี พี ยู ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ ครับ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม Cache สิบเจ็ด Motherboard ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค ดี ดี อาร์ โฟร์ RAM สิบหก กิกครับ จาก Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ ประกัน Lifetime สิบหก กิก Dual Channel แล้วการ์ดจอนั้นอย่างที่ผมบอกไป มันคือ เอ็ม เอส ไอ GeForce GTX หนึ่งหกศูนย์ Super ตัว Ventus เอ็กซ์ เอส ครับ เป็นตัว โอ ซี Edition RAM หก กิก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ความแรงนั้นน้องๆ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ เลยเพียงแต่ข้อเสียของมันคือไม่มี Ray ไม่มี ดี แอล เอส เอส แต่ว่าถ้าเดิมๆนั้นผล test ผม test เรียบร้อยแล้วในช่อง YouTube iHAVECPU Power Supply เอส อาร์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ประกบกับ Storage ขนาด ห้าร้อย กิกจาก ดับเบิลยู ดี Black ห้าร้อย กิก Read ห้าพัน ผล test มีอยู่แล้วครับ การันตีว่าเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีเต็ม